เออน่าจะใหญ่นะคะตัวนี้ อืมอืมอืม อืม โอ้ โอ้ย กระโห้เหรอ โอ้ เอาขึ้นมาพี่ โอ้ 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 สวิงสวิงโอ้ ตัวเบลเลอร์เลย โอ้ ดีอ่ะโอ้โห โอ้ โห เอาขึ้นมา โอ้ยน้องดึงยกไหวไหมเนี่ยถ้าจะใหญ่ ถ้าจะหนักอ่ะวิสิบกว่าโลได้นะเนี่ย ยี่สิบได้มะ โอ้ห้าสิบเลยเหรอ โอ้ พี่ลงไปนอนก่อนเลย โอ้ยเฮ้ยพี่ช่วยน้องช่วยน้อง สวยมาก สวยมาก ฮะ ติดคีบ โอ้ ตัวเขาใหญ่จริง มา มาพี่พี่ไปนั่งข้างหลังน้อง เออเออ ทำน้องสวยๆสิทำสวยๆสิคะ ทำสวยๆเออเออยกยกน้องตั้งยกตั้ง ถ่ายอยู่ยกตั้งยกตั้ง เอออุ้มได้อุ้มไหวมะ อุ้มไหวมะ ไม่เป็นไรตบทั้งคนทั้งปลาไปเลย อืม อืม จับตั้งเออจับตั้งหน่อยเออ เออเออ เฮ้ยสวยสวยสวย เออ อืมลงไปอาบน้ำหน่อยได้ปะ